พ่อไม่รู้
ก็ลุงอีแก้วหน้าม้านะสิทำไมน้องตกใจอะไร ฮะ
โอ๊ยตายแล้ว
ดูสิร้องใหญ่แล้ว โอ๊ยตายแล้ว
ทำไงดี
ยัน ทำไงดีสร้อยมีนมไหมขอนมให้เด็กกินหน่อย
ตายแล้ว ผมจะเป็นสาวเป็นนางน้ำนมยังไม่ออกเลยไป ไม่มีเลย
ไม่จะทำยังไงล่ะ
โถของแม่ทำไมทำอย่างนี้นะไปคะ
จันก็ได้
เพคะ
มีนมไหมมีนมให้
ไม่มีเลยเพคะร้องใหญ่เลย
โอ้ยจะทำไงดีล่ะ
ตายแล้วดูสิ
ร้องใหญ่เลยทำไง
ของแม่
แล้วจะทำยังไงกันดีอ่ะ ของแม่มีไหม
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
โอ้อย่าร้องนะลูกนะเอาแต่ช้าแต่ เขาแห่ยายมา
เอ้า
พอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลง
เอ้า
แต่ช้าแต่
ช้าแต่เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาเขาก็วางยายลง
เปิดกินเป็นความจริง
แต่ช้าแต่
เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาแล้วเขาก็วางยายลงเอ้าแต่ช้าแต่เขาแห่ยายมา
เขาแห่ยายมาพอถึงศาลาเขาก็วางยายลง
ศาลาแล้วเขาก็วางยายลง พอยายก้มโค้งเห็นแต่ช้าแต่
เฮ้ย ดวงแก้ว กูเล่นไม่ได้แล้ว
ทำไมคะ
มึงดูหลังไอ้เท่
ตายไปค่ะเด็กของแม่
ที่ผายอายเขาจังเอายางไปรัด กูอายก็จังเลยเนี่ย
ไหนดูไหมคะของพี่
แล้วคณะกูด้วย
ลืมตัวไปไปคะ
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีกระโปรงแล้วค่ะหมดแล้วค่ะก็เลย
วันหลังก็เอากระสอบทรายมาส่ง
คุณแม่อ้วนครับ
ไม่รู้จะนุ่งของใครแล้วค่ะเอาของเด็กมานุ่งค่ะ
ของพ่อ มาทางนี้ยังค่อยมานี้
รูดไม่ได้แต่หนังสติ๊กยัดรัดไว้ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเซ็กซี่ดีจ้ะ
ไอเวนทำเป็นเกงใน เกงในยางยืดกันหนังก็ติ๊กรัดอย่างเงี้ย
นี่อีนายแก้ว เองบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเอง ธรรมดาแล้วคนที่เป็นแม่คนมันต้องมีน้ำนมให้ลูกใช่ไหม เองบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเองไปขโมยลูกใครมาถ้าหากว่าเป็นลูกของเองจริงเองต้องมีน้ำแดงน้ำนม
จะเอาไงจะเอาน้ำเนนหรือน้ำนม
ต้องมีน้ำนมให้ลูกมันกิน
ตายแล้ว ดูสิปิ่นพูดเร็วลิ้น50หมดแล้ว
ลิ้นพันลิ้นพัน
พันเลย
โอ้โหไอ้ด้านจะเป็น
มึงเหลือเกินนะ
นะ
กัดไม่ปล่อยจริงๆ
อะไรนะคะปิ่น
อีแก้ว
ฮะ ทำไม
มึงไปขโมยลูกใครมา
ลูกแก้วเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นลูกของมึงเนี่ยดูซิเด็กร้องขนาดเนี้ยต้องมีน้ำนมให้กิน เอ็งต้องโกหกข้าแน่ถ้าไม่งั้นก็ทหารจิกกะลาหัวอีแก้วมันไป
เอาไงลูก
เอามันไป
แก้วเอาไง
อุ้ย เดี๋ยวอุ้ย
เป็นอะไร
ไอ้ทองมานี่หน่อย
เอาแล้วครับ
ทำไม ทำไมลูก
โอ๊ย
จวบ อาจวบ อาจวบจวบ
กูผาดูดนมกูนึกออก
หมอแม่
สบายบอกแม่เอ้ย
ลูกมันดูดนมนึกถึงอีตอนที่พ่อมันดูดเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ ดูอย่างเงี้ยแล้วลูก
เจ้าค่ะหมอแม่ดูดังฮัดจ้วมาจ้วเลย
มึงลงมานี่เลย
สะใจแล้วหมอแม่จะนะอีกแล้ว
จ้าจ้า
ว่า คุยเอาช่วยกันคุยช่วยกันหา นมแก้วใหญ่ น้ำไหลซ่า เห็นไหม ที่ขา น้ำนม ลูกแม่แก้วนิยม ชอบดื่ม กัดพัน แต่เชิญพี่มากินแบ่งกัน คนละขัน มีทม เอาลูกข้าง พ่ออีกข้าง เดี๋ยวแก้วจะถางขันให้ จะเลือกข้างขวา หรือข้างซ้ายก็เลือกตามใจ นิยม อุ้ย ดูตากันมัน ที่สองพัน
อย่าไปดูอะไรลูกของมันและของลูกอ่ะ
แก้วไม่ให้ไปขอพระเจ้าย่าจากใจ
โอ้โห
จริงเลย
ถ้าเกิด หายไปไหนหมดแล้ว ของแม่มีช่วง
ฮะ ไม่ต้องดูเลยลูกของย่าเข้าไส้หมดแล้วเข้าพุงหมดแล้ว
ไปขอพระเจ้าย่า อย่างใหญ่
เจ้ายา
พระเคยได้ใช้ เหมาะสม ของแก้วที่ผัวกับลูกสองคนเขาถูกอารมณ์
ไปไกลๆ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะปิ่นทอง
เรียกนม
อีบ้า พาชีมึงช่างไม่มียางอาย มาเปิดอกเที่ยวยกไหล ทำให้กูไร อารมณ์ มึงเอานมแห้งๆเที่ยวแบ่งให้
เห็นไหมมีนมแม่ไหม
มึงมาเก็บเอาไว้
นะ
ดีกว่า ไม่แบ่งให้แมวหมูหมา กูเกลียดนมมา หมักหมก
ทำไมคะไม่ชอบเหรอ
มึงต้องมาอ้อนจ๊ะจ๋า มึงไม่ต้องมาอ้อนจ๊ะจ๋า กูเกลียดมึงว่าอาจารย์
ยังไงก็เกลียดนะ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกไม่ต้องห่วง ยังมีแม่อยู่ที่นี่
สู้มันไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น
ไง
หม่อมพ่อ มีตัวช่วย เราสองคนสู้มันไม่ได้
ยอมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหม่อมฉันมีตัวช่วยแล้ว
ยอมแล้วใช่ปะ
น้องสร้อยน้องจัน
ยอมแล้ว
เจ้าค่ะ
ได้พี่
มานี่มานี่มานี่มาหาหม่อมผัวหน่อย
ทำไมเจ้าคะ
แม่ทูลหัวของพี่
อีนั่นหลังไปกระดานโต้คลื่น
ไปไหมคะ ถ้าหม่อมแม่ว่า
เราว่า
ยินดีอยู่ดีไปอย่างนี้เลยจ้ะ
เปลี่ยนชื่อจากสร้อยเป็นโซ่ดีไหมเสด็จพี่
นี่ นี่เห็นไหม
เจ้าค่ะ
เห็นอีหน้าม้าอีอัปลักษณ์นั่นไหม
ใคร
หม่อมผัวน่ะเกลียดมาเหลือเกิน ถ้าหากว่าน้องสร้อยกับน้องจันน่ารักหม่อมผัวแล้วก็ พี่จะใช้น้องสองคนน่ะไปด่าอีหน้าม้ามันสักหน่อยได้ไหม
เจ้าพี่
ทำไมเป็นอะไร
เอ อ
อะไรยึกยักอะไรกัน
เปล่าไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ น้องไปด่ามันเลยนะรู้ไหม ด่าแบบที่พี่เนี่ยพี่จะบอกให้ไปด่ามัน
ด่าไว้ยังไงเจ้าค่ะ
ยังไงไหมคะ
ฟังนะ
เจ้าค่ะ
เอ๋ย
เจ้าค่ะ
พระปิ่นทองหน้างามเหมือนเทวดา
หน้างามเหมือนเทวดานะเจ้าค่ะ
ส่วนอีนางแก้วหน้าหมา ไปด่ามันเลย
ได้ไหมคะ
พระปิ่นทองหน้างามเหมือนเทวดา
ไหมคะ
ส่วนอีแก้วหน้าหมา ไป
เออ
เดี๋ยวคืนนี้จัดให้2 ดอก
โอ้โห เผื่อแม่ดอกกันลูก
เออ หม่อมแม่แก้วไหมคะ
ไง อุ้ยคนหรือลูกเคน หยอกเล่นว่าไงว่าไง
แม่แก้วไหมคะ คือหม่อมฉันน่ะ
ว่ามา
เสด็จพี่พระปิ่นไหมคะ
เด็ดพี่
ก็ใช้หม่อมฉันน่ะ มาด่าหม่อมแม่แก้วไหมคะ
มาด่าหม่อมแม่แก้วเจ้าค่ะ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ ดูดีๆแล้วน่ารักอ่ะ
จริงเหรอลูก
เดี๋ยวดูสิ
ไหนไหนไหน
ไหนดู
ไม่เอาหรอก
อย่าดีนะ
น้อยจะดึงหนังกระติก
เรียกหลังกระติก
เอาว่ามาปิ่นใช้ไปทำอะไร
ให้มาด่าผมแม่แก้วไปคะ
เพคะ
ด่าของแม่แล้วจะด่าหรือเปล่า
โธ่ฉันจะด่าได้ยังไงล่ะไปคะ บอกว่าให้มาด่าว่า
อะไรมามีว่าอะไร
พระปิ่นทอง
เหมือนเทวดา
หน้ามันเทวดา
เพคะ
เทวดา
ว่าหม่อมแม่แก้ว
ทำไม
หน้าหมา
หน้าเหมือนหมาเจ้าค่ะ
เหมือนหรือเปล่าอ่ะ
ไหนดูสิคะ จะว่าไปแล้วก็เหมือนชีกสุกเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
เอาปากฉีกเลย
ใช่
จันนี่จัน
เหมือนพุดเดิ้ล ผู้ตายจะโทษไปข้าหม่อมแม่ไป
อะไรกันน้องโซ่ตรวนนี่ ร้ายเหลือเกิน
ไม่ได้ตั้งใจมาด่าเลยเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนหรอกหมอแม่ไม่เหมือนหมาหรอกหมาเหมือนหมอแม่แก้วเอง
แล้วจะทำไง
ไปด่าคืนเลยไปด่ากลับเลย
ถ้าผมจะไปด่าพระปิ่นคืน
ใช่
แล้วจะให้ฉันด่ายังไงล่ะไปข้าหม่อมแม่
ดูทำตามหมอแม่ทำให้เหมือนด้วยรู้หรือเปล่า
ไปคะ
ดูนะ เอ๋ย หม่อมแม่แก้ว หน้านางฟ้า
ซ้ายนางฟ้านางฟ้าเจ้าค่ะ
ฟ้า
อ๋อนางฟ้าค่ะ
ส่วนพระปิ่นทองหน้ากระจ่าง ไป
ได้ไหมคะ
น่ารักค่ะ
ทำไมเจ้าพี่เดินอย่างนั้นนะเจ้าคะ
ถวายพระโคมเสด็จพี่พระปิ่นไหมคะ
กูอายกูจังเลย
ฉันเอาข้างไป
ไม่เคย เดินเป็นปูเลยเจอคนนี้
ว่ายังไงพี่ใช้ไปด่ามันว่ายังไง
โอ้โหพอดีมันฉันด่าเอ้ไปครับแต่ว่า แม่แก้วนาหมาให้หม่อมฉันฝากมาด่าเสด็จพี่พระปิ่นไหมคะ
ฝากให้มาด่าเจ้าค่ะ
น้อยน้อยนี่อีนักแก้วน่ะใช้น้องทั้งสองมาด่าพี่
ใช่ไหมคะ
ด่าว่ายังไงไหนบอกมาสิ
ครับฉันด่าว่าเอ้ย
ดูสิน่ารักอ่ะ
เพคะ หม่อมแม่แก้ว
หม่อมแม่แก้ว
เดี๋ยวมึงพูดอีกทีนะกู
หน้านาง
หน้านางฟ้
จะถีบมึงมา
ฟ้า
า
ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ย เล็บหวานหวาน
เอ้ย
ต่อวันนี้ต่อเล็บเลย
หน้าแม่แก้ว หน้านางฟ้า ไหมคะ ส่วนหน้าพระปิ่นหน้ากระจาบ
กระจาดเจ้าค่ะ
ตายแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากหน้ากระจ่างกระจ่าง
ไปซะเลย
ทำไม
เอาซะเลยแก้วนะมาไปให้พ้น
ดีมากเลยค่ะสุวรรณจันทร ดีมากเลยบอกแม่มีรางวัลให้แล้วหน้ากระจ่างนะ ทำไมทำไมนะคะทำไม
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ขอเดชะทรงโปรด
ตายแล้ว
ตอนนี้พระกุมารทัศมาลีเดินทางมาถึงมิถิลาแล้วพระเจ้าค่ะ
พ่อ
เมียมาอีกเมียนึงเจ้าค่ะ